สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวการปูที่นอนนะคะ ว่าทำยังไงที่แบบใช้เทคนิคยังไงที่ให้ค่าใช้จ่ายน้อย แล้วก็ลูกค้าสามารถนอนที่นอนนุ่มๆได้นะคะ โอเค ตอนแรกเนี่ยค่ะก็คือซื้อที่นอนสปริงธรรมดานี่แหละค่ะ ราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ 3,000 ถึง 4,000 บาทนะคะ ก็ความสูงก็น่าจะประมาณ 6 นิ้วอะค่ะ แล้วก็หาซื้อ topper นะคะที่ โอเคความหนาพอใช้ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าอยากจะให้ดีก็ถ้าอยากจะให้ลูกค้านอนนิ่มๆ แล้วก็ซื้อ 2 ผืนให้วางซ้อนกัน แล้วก็ที่นอนก็จะได้นิ่มขึ้นนะคะ ก็อันนี้ก็ประมาณ 4,000 อันนี้ 1,000 แล้วก็ถ้าสมมติว่ามีอีกผืนหนึ่งก็อาจจะเป็น 4 5 6 6,000 นะคะ ปกติแล้วบางคนเขาก็ใช้ ที่คลุมที่นอนที่แบบกันเปื้อนกันเยี่ยวกันฉี่นี่นะคะ มันก็มีหลายยี่ห้อนะคะ แต่ยี่ห้ออันนี้ค่ะ ดีที่สุดมันเก็บมุมเก็บอะไรหมดทุกอย่างอะค่ะ ก็คือทำให้ topper ตัวเนี้ยมันไม่ลื่นนะคะ ถ้าสมมติว่าใช้ที่คลุมเตียงแบบนี้นะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ แต่ถ้ายี่ห้ออื่นเนี่ยไอ้ topper ตัวเนี้ยมันจะลื่นนะคะ ดังนั้นแนะนำให้ใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ก็ราคาประมาณ 1,500 บาทแพงหน่อย แต่ก็มันก็เก็บที่นอนอะไรหมดทุกอย่างนะคะ สรุปแล้วก็คือ 4 5 6 7 ประมาณ 7,500 นะคะ ถ้าเทียบแล้วมันก็พอๆกับซื้อฟูก ที่นิ่มๆที่ไม่ต้องใช้ topper หรือใช้อย่างอื่นนะคะ มันก็ราคาพอๆกัน แล้วก็ถ้าที่นอนที่เราซื้อฟูกดีๆเนี่ย เราก็ต้องซื้ออันนี้เหมือนกันเพื่อที่จะไม่ให้ฟูกของเราเนี่ยพังนะคะ เวลาเขาเกิด เป็นประจำเดือนหรือว่าเยี่ยวใส่ที่นอนของเราอย่างเงี้ยค่ะ ปูแล้วมันก็จะตึงหมดเลยนะคะ ซึ่งผ้าปูผืนนี้ซักเองนะคะ ไม่ได้ส่งซักรีดนะคะ มันก็ตึงได้เหมือนกันนะคะ